ดีครับผม วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใส่เวทสำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ชิ้นส่วนของมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆ นี่คือเวทขนาด สามสิบจุดห้า กิโลหนึ่งข้างใช้ หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัวก็ได้ครับ แต่การติดตั้งจะต้องติดตั้งเท่ากันทั้งสองด้านซ้ายและขวา ประกอบด้วยสกรู สาม ตัวสำหรับยึดเวทครับ พร้อมน็อตแล้วก็แหวนสปริงแหวนอีแปะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้จะประกอบด้วยบล็อกหนึ่งตัว แล้วก็ประแจอีกหนึ่งตัวใช้สำหรับจับหัวน็อตและขันให้แน่นนั่นเอง ขั้นที่หนึ่งครับผมติดตั้งสกรูขันเวทไว้ที่กระทะล้อก่อนครับ นี่คือกระทะล้อของ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด สกรูตัวที่สองครับ ยึดสกรูทั้งสามตัวให้แน่น หลังจากนั้นขั้นต่อไปเราจะใส่เวทเข้าไปที่กระทะล้อครับ เราจะเลือกตำแหน่งรู สองร้อยหกสิบ นะครับสำหรับเวท สามสิบจุดห้า กิโลของ FarmTech ตัวนี้ เราจะเลือกรูที่อยู่ชิดขอบมากที่สุด เราจะหันด้านเว้าออกด้านนอก หลังจากเราใส่เวทเสร็จแล้ว เราจะใส่แหวนอีแปะก่อน แล้วตามด้วยแหวนสปริง ใส่หัวน็อต ทำแบบนี้ทั้งสามรูหลังจากนั้นขันให้แน่นด้วยบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวิธีการใส่เวท L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับสำหรับ สามสิบจุดห้า กิโล ถ้าท่านยังไม่พอ เวทตัวนี้สามารถ stacking ได้ สามารถซื้ออีกหนึ่งก้อน เพื่อมาซ้อนทับเข้าไปได้สำหรับท่านที่ต้องการความแรงเป็นพิเศษ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทุกๆท่านขอบคุณมากครับ